ส่วนอีกหนึ่งคดีใหญ่นะครับ อันนี้เป็นข่าวคึกโครมเมื่อช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา กับคดีฆ่าเผานั่งยางนะครับที่ป่าบ้านผืออุดรธานี
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองก็ไปพบนะครับหลักฐานนะครับมีร่องรอยการเผานั่งยางมากกว่า 20 จุด มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาไปได้บางส่วน วันนี้มีหนึ่งความคืบหน้านะครับทางเจ้าหน้าที่ปปท.นะครับก็นำตัวหนึ่งพยานปากสำคัญคือคุณลุงดารานะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเคยถูกอุ้มเรียกค่าไถ่วันนี้พาคุณลุงไปที่จุดนะครับที่เคยถูกอุ้มเรียกค่าไถ่5 จุดด้วยกันครับ
ทางปปท.ก็พิจารณาแล้วก็มีคำสั่งให้ไต่สวนข้อเท็จจริง
ครับ
นะฮะโดยให้ผมเป็นกรรมการ ร่วมกันไต่สวนข้อเท็จจริง
ครับ
วันนี้ก็จะมาสอบฝ่ายผู้กล่าวหานะฮะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ ไปพิจารณาว่าเขากระทำผิดฐานใดหรือไม่นะฮะ แล้วก็เสนอบอร์ดปปท.พิจารณา บอร์ดปปท.พิจารณาเสร็จก็จะ ถ้าเห็นว่ามีมูลนะครับก็ส่งให้อัยการดำเนินการครับ
ระยะเวลาในการทำงานใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน6 เดือนนะครับ
ครับส่วนทางด้านรองอธิบดีดีเอสไอนะครับพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเปิดเผยกับทีมพิกัดข่าวนาว26ของเราครับบอกว่า ดีเอสไอ นะครับมีหน้าที่ในการประสานและก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับปปท.ในการแสวงหาข้อมูลด้านการสืบสวนสอบสวนเท่านั้นซึ่งคดีนี้เองนะครับทาง ดีเอสไอ ก็คาดว่าไม่น่าจะรับเป็นคดีพิเศษครับ